รวมมิตรเรื่องของเล็บ
เป็นส่วนที่กูเกลียดที่สุด เป็นเล็บบาง เป็นมือไม่สวย
จริงๆ เป็นคนเล็บไม่ค่อยสวย
ดูเนื้อเล็บดิ
มันคือสั้นเหมือนทำอย่างนี้ใส่ก็ก่อน
อันเนี้ยคือยาวแล้วมันบางแล้วมันเหิน
ปัจจุบันทำเล็บให้สวยมีอะไรบ้างคะ เนะถ้าไม่ได้ทาเล็บอะรู้สึกชีวิตขาดหาย ต่ออะคริลิก
อาคริลิก
เข้ามาแล้วมึงออกไปยากมาก
มึงออกยาก
มันจะเสพติดมาก
เล็บ
เป็นเชื้อรานั่นเองค่ะ
ราแดงก็ทำสี่พันแปดเอา
อืม
ฮะ
เอาร้านเล็บที่ทำประจำกันดีกว่าไหนๆก็ไม่มีสปอนละ มึงชอบที่ไหน
ไม่
ไหนเล่าสิ
เยอะอะไรเนี่ย
อะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ เหตุเกิดจากอะไรรู้ปะ
เหตุเกิดจากอะไร
ขอยอมรับตรงๆว่ากูรักเพื่อนมาก เพื่อนสวยมาก เพื่อน perfect เชื่อหรือไม่ว่าคบกันมาเกินสิบปี กูไม่เคยมองเล็บเลย เพราะว่ายิบกับปายมันจะมีส่วนอื่นๆที่ทุกคนก็รู้ดีให้มอง จนกระทั่งเราเริ่มคุยเรื่องเล็บช่วงที่เนทแต่งงานแล้วกูหันไปว่ากูต้องยอมรับจริงๆว่ะว่าบางทีคนสวยเนี่ยก็น่าจะต้องมี defect บ้างในร่างกาย ซึ่ง defect ของยิปซีกับปายคือ
เล็บเรียกว่า
เล็บ
defect มึงดูเวอร์ไป
สำหรับกูกูยอมรับว่ามันคือ defect ในชีวิตกู
จริงเหรอ
จริงๆ เป็นส่วนที่กูเกลียดที่สุดขัดใจทุกครั้ง แล้วกูอยากทำเล็บแต่ทำไม่ได้เพราะกูเป็นคนทำกับข้าว กูก็เลยไม่เคยทำ
คือบอกก่อน defect อะมันคือกวนตีนเล่นเฉยๆ กูมองไอ้ปายหน้านอนเลอะเลือน มองไอ้ยิบคือสวยงง แต่แล้วกูไม่เคยรู้ว่าเล็บคนมันไม่เหมือนกันไม่เคยรู้จริงๆ แต่ที่เนะอะสะอึกขึ้นมานิดนึงว่าเอ้ยน่าจะใช่เพราะว่าปายอะจะเป็นคนอายเล็บเท้า
คะ ใช
ใช่ใช่
่
เออปายอยู่ดีก็จะแบบเอ้ยอย่าอีนี่เล็บกูมันมาสกปรกเอ้ยเล็บกูไม่สวย
ไม่อย่าดูอย่าดู อย่างเงี้ย ปายเป็นคนที่ทำเล็บน้อยมากๆ เป็นเล็บบาง เป็นมือไม่สวย คือถ้าโฆษณาอีเหี้ยอะไรไม่เคยได้ เพราะว่าข้อใหญ่
hand model hand model
สังเกตดิเนื้อมันแทบจะกินไปที่เล็บ เมื่อก่อนตอนเด็กๆ เล็บไม่สามารถยาวขึ้นมาได้เลย เพราะว่าเนื้อมันเยอะมาก มันเป็นอย่างเงี้ย
คือเนี่ยเล็บคนเราอะเล็บมันจะเกินออกมาจาก
มึงดู
เนื้อเห็นไหมเล็บเราอ่ะไม่เกินออกมาจากเนื้อ
เนื้อ
โอ
คือเนื้อมันจะเป็น
้
จะเกินอย่างเงี้ยตลอด
แบบมัน แล้วเมื่อก่อนอ่ะมันเป็นอย่างนี้เลยเว้ย พอมันยาวขึ้นมานิดนึงมันแทง กูเป็นเล็บขบที่เล็บมือ
กูอะเป็นคนเนื้อติดเล็บแปลว่า คือถ้าเกิดเข้าร้านช่างอะก็คือจะเสียวทุกครั้งเวลาช่างมาตัดเพราะว่านี่เล็บใช่ไหมคะ เนื้อต้องงุ้มเข้าไปเว้ยโอเค
เวลาตัดก็คือตัดข้างบน
ตัดข้างบน แต่ของเนกับปลายทาบไว้อย่างเงี้ย
อ่ะใช่ใช่
มันพอดี
ปะปลายเนื้อมันพอดีกับ
อ๋
เพราะฉะนั้นเวลาตัดอ่ะ
เล็บ
กูต้องเอา
อ
ทีโดนหนัง
กรรไกรแยง
แยงลึกเข้าไปเพื่อตัด
เนื้อเข้าไป
เสียวนะเนี่ย ถ้าใครตัดไม่ดีอ่ะ
ของพี่ยิบก็คือ
จริงๆ เป็นคนเล็บไม่ค่อยสวย แล้วก็เป็นคนที่น่าเวทนามากเกี่ยวกับเรื่องเล็บนะคะคือ
คือมือมือมึง
ทำไมอ่ะ
คือ
ยังดีมือมึงยังสวย มือกูดูแมนมาก มือยิบมันจะดูเป็น
เป็นแบบจะแบบ
เออมือสวยเกือบเป็นแทน
แบบเป็นสวย
อรชร
ได้
สามารถจะแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
งี้ได
กูแบบไม่
้
คือกูอะเวลาต่อเล็บเป็นคนมือสวยไปเลย
ได้
แต่ตอนนี้คือไม่ต่อนะคะนี่คือความเป็นจริงนะคะ
นี่เล็บจริงคะ
ที่พยายามไปทาสีธรรมดามาแล้วก็หลุดไปเป็นบางนิ้วนะคะ อันนี้ก็ยังเหลืออยู่บ้างอุบาทมากๆ ความ defect ของเราก็คือเป็นคนหนึ่งคือเล็บเล็กได้ค่ะ
ให้เทียบให้ดู มึงเอานิ้วที่ไม่ได้ทา นิ้วนาง ดูเนื้อเล็บดิ
มันคือสั้นเหมือนทำอย่างนี้ใส่ก็ก่อน
อันเนี้ยคือยาวแล้วเพราะว่าถ้าไม่ยาวอ่ะมันจะเหลือเท่านี้
แต่เวลายาวของยิบที่ไรอ่ะ
อืม
ออกแฉก
ใช
ออกแฉกหมายความว่าไง
่
เล็บเนะเห็นไหมคะ มันจะโค้งลง
อ่าฮะ ส่วนเล็บกู
เล็บยิปซีมันจะเหิน
เหิน
เหิน
ขึ้น
ขึ้น
ขึ้นยิ่งยาวจะยิ่งทะยานฟ้า
ก็จะเหินเหิน
จริงปะเนี่ย
เป็นเฮียอะไรไม่รู้จริง
ถ้าเกิดสมมติไว้เล็บยาวเหมือนคนปกติแล้วตะไบข้างแล้วก็ยังทะยานไหม
ๆไว้ไม่ได้ค่ะ พอทุกครั้งพอถึงยาวระดับหนึ่งฉีกทันที มันบางแล้วมันเหิน
ของกูก็บางมากๆ
เอางี้เป็นคนเล็บบางกันตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
กูเพิ่งบางตอนหลังมึงตั้งแต่เด็กเหรอ
กูบางตั้งแต่เด็ก
วิธีการทาเล็บปัจจุบันทำเล็บให้สวยมีอะไรบ้างคะหนึ่งเลยก็คือทาเล็บสีธรรมดาถูกไหม
อือฮึ
ข้อเสียคืออยู่ได้ไม่นานนะคะเพราะว่าเล็บจริงของเรามันมีความลื่นความมัน
อืม
ไม่นานคือแล้วแต่ activity โดยมากก็ประมาณ สาม วันถ้ารักษาดีๆ
จริง
แต่ถ้าเกิดว่าคนอย่างกูคือไม่รักษาเหี้ยอะไรเลย ก็ประมาณออกจากร้านมาก็คือย่นเลย
หนึ่งย่นสองแห้งช้าในร้าน
คือเป่าแบบ
มึงต้องเป็นคนที่นิ่งที่สุดถ้ายิ่งคนคันกุ๊กคันกิ๊กอยากเอานิดนึงไม่ได้ละชนถลอกเป็นรอยง่ายจะไม่เคยมีครั้งไหนเลยที่สีของกูทาแล้วเรียบเนียน
ไม่ได้แล้ว อ่าใช่
เข้าใจ
สองเล็บเหลือง
ใช่ เพราะมันโดนหน้าเล็บโดยตรง
อ่า
เขาก็จะเอามะนาวมาถูให้มึง
อืม
มันก็จะดีขึ้น
ราคาก็จริงๆก็มีสามสี่ร้อยเทียบกับการอยู่ได้แค่แบบสามวัน
ใช่
อืม
แม็กซิมัมอ่ะก็ถือว่าแพงอยู่
กูรู้สึกว่าการทาเล็บจริงธรรมดา มันไม่มีประโยชน์สำหรับกูเลย <laughs> เพราะมันอยู่ได้แค่ออกร้านมาก็พังเลยอ่ะ
แต่ว่าพวกมึงอ่ะเป็นคนที่ชินกับการที่ไม่ต้องทาเล็บเนะถ้าไม่ได้ทาเล็บอ่ะรู้สึกชีวิตขาดหายอ่ะช้อยสองก็คือทาสี
ช้อยสอง
สีเจ
เจล
เจล ใครๆก็น่าจะต้องเคยทำ
ล
ตอบโจทย์มากสำหรับกูที่ยุกยิกรอให้มันแห้งไม่ได้
อืม
อืม
เจลก็คือแห้งเลยลื่นเลย
เจลน่าจะใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีเองใช่ไหมในการทำเร็วมาก
ในการทำ เพราะฉะนั้นนะทริคของกูก็คือจะโทรบอกร้านว่าขอช่างมือทั้งเท้าพร้อมกันเพราะว่ามึงจะเสียเวลามากถ้าเกิดทำขาเสร็จแล้วก็มาทำมือต่อทำ
อ่ะจริง
หอม
พร้อมๆกันไปเลยแล้วยิ่งถ้าร้านไหนมึงสามารถบอกเขาได้ว่าขอช่างเพิ่มคือทำสองมือนี่แบบชีวิตดี
แต่ข้อเสียของเจลนะคะก็มีเช่นกันคือเจลเนี่ยก่อนเริ่มทำเขาจะตะไบหน้าเล็บนิดหน่อยซึ่งทำให้ตรงนั้นเนี่ยเล็บมันจะบางแล้ว
อ่ะ
อืม
ทาเจลทุกครั้งเวลาเปลี่ยนมันก็จะยิ่งบางเจลเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับอะคริลิกก็คืออะคริลิกเติมได้เจลมันคือเอาออกแล้วทำใหม่ถึงเขาจะบอกว่ามันไม่บางแต่จริงๆมันบาง
อือฮึ อ่ะต้องเอาออก
บาง
บางค่ะบางจริง
บางจริงๆคือเจลอ่ะมันแค่ทาเคลือบเวลามันหลุดออกมามึงมันแสบที่นิ้วเหมือนมึงเล็บหลุดออกไปอ่ะ
เออเพราะไอ้ปลายเล็บบางเล็บบางของมึงอีกนะของมึงทำกี่ปีละทาเจล
มันยาวขึ้นมา
ทาสีเจลทามาตลอดชอบ
อ๋อเหมือนกันใช่
กูก็ชอบจริงๆกู
ชอบชอบทาสี
ไหม
ก็ชอบ
เจลมาก
อ่าก็คือจริงๆอ่ะพวกเราก็บางเพราะนั้นทีนี้มาถึงข้อที่สามการทำสวยแบบเล็บก็คือต่ออะคริลิกการต่ออะคริลิกเนี่ยก็จะมีหลายทรง
กูต้องหยุด อะคริลิก
เราชอบทรงแอลมอนด์หนึ่งทรงค่ะทรงสำหรับการต่อเล็บนะคะมันก็จะมีประมาณนี้มันก็จะมีแบบบางคนเหลี่ยมสุดๆไปเลยบางคนแหลมออกมาเหมือน
สุดๆไปเลยแบบไอ้ปลา
แบบปีศาจแบบไอปลาเลยแหลมมาก
อย่างกูนี่คืออะไรอัลมอนด์เหรออ๋อเหรอ
อันนี้คือแอลมอนด์นะ
กูไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรกูเรียกเขาว่าเอาแหลมแต่ไม่แหลมจนแหลมเปียวแต่ว่าหม่นอีก
มันต้องเป็นมนมน
มนมนมนมันจะหม่นหมองแต่มน
อ๋ออ๋อ
มนมันมันมันคือ
มันจะไม่ไม่แหลม
อ๋อโอเคโอเคมนนี่ยังสดใสอยู่ปะ
ไม่เออ มนอาจจะสดใสก็ได้แต่มนไม่สดใส
มนสดใส
แต่หม่นไม่สดใส
แน่ๆ
อ๋อโอเคโอเคช่างเลยบอกว่าอ้าวคุณเนชอบแบบนี้จริงๆเขาเรียกว่าทรงแหลมนะคะกูแบบ
อันนี้สำหรับกูคือแหลมถ้าไม่แหลมจะมีเหลี่ยมเหลี่ยมกับขอบโค้งกับเหลี่ยมกับขอบตัด
เออเขานึกว่ากูชอบแบบขอบโค้งมนหน่อยอ้วนหน่อย
ใช่ใช่
การทำอะคริลิกอะเตือนไว้ก่อนก่อนจะเข้าวงการเหมือนทำสีผมเลยมึงมึงเข้ามาแล้วมึงออกไปยากมากมันจะเสพติดมากหนึ่งมึงจะทนไม่ได้เลยเวลาที่จากเรียวสวยอะมันเป็นสั้นกุด
มึงออกยาก สั้นกุดไม่พอเล็บบางมากจับหยิบจับอะไรก็ไม่สะดวกจริงๆแล้วอะคริลิกเนี่ยนะคะมันก็มีข้อดีตรงที่ว่าคนที่ต่อเล็บจะเข้าใจมากๆว่าเล็บการเวลามันบางแล้วมันฉีกมันทรมานแต่การที่เราต่อเจลมันจะทำให้เล็บเราดูเหมือนจะแข็งแรงขึ้น
อืม
in a way ในขณะที่ต่ออะคริลิกแข็งแรงกว่าต่อเจลไปอีกหนึ่งชั้นอันนี้คือจะมีตุ๊กตาจะมีลายจะสวยได้แต่ข้อเสียคือใช้เวลาทำนานม มากๆทำอะคริลิกกี่ชั่วโมง
หกชั่วโมง อันนี้ของเนะ
แล้วแต่ลายกูเคยทำถ้าไม่มีลายประมาณ สองถึงสาม เติมทุกครั้งก็ประมาณ
สาม
สองถึงสามเวลาเติมอ่ะเขาจะเจียหน้าแล้วเขาทาทับใหม่เขาจะเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็ปั้นปั้นปั้นมันก็จะใช้เวลานานสัส
สองสาม
แต่เวลาทำอะคริลิกตอนที่เจียเติมอะเล็บไม่ค่อยบางเพราะว่าเขาเจียโดนแต่อะคริลิกอันปลอมไม่โดนหน้าเล็บจริงๆไอ้ปามึงทำเล็บที่กี่ชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าตอนเอาออกก็คือบางนะแบบวาด
สี่ถึงหกเล็บอย่างพี่ปานะคะ ก็สี่ถึงหก
เดี๋ยวนี้ material ในการต่อเล็บอะมันไม่ได้มีแค่อะคริลิกอย่างเดียวนะ มันมีพวกตัว polygel ด้วย
โพลีเจลคืออะไร
เป็นคล้ายๆเหมือนต่อเจล แต่ว่าหนากว่า มันจะนิ่มกว่า มีความยืดหยุ่นกว่าอะคริลิก
กว่าอะคริลิก
อะคริลิกอะมึงลองเคาะเล็บดิ ได้ยินเสียงปะ
อ่า
แมวชา
อ่ามันจะเป็นเสียงแบบพลาสติก
เหมือนพลาสติกเหมือนพลาสติก
และอันนั้นเป็นยังไง
แข็งๆเลยอันนั้นจะเป็นเหมือนเจลหนาๆแบบนิ่มๆเจลอะ
เสียงยังไงเสียงยังไง
ไม่มีเสียง มันจะหยุ่นๆ
หยุ่นหยุ่น
นิ่มกว่า แต่ว่าช่างก็จะบอกว่าถ้าอยากได้ทนอยู่นานก็คือเลือกอะคริลิก
เล็บหักได้ไหม
เหมือนกัน
ทุกอันหักได้
ไอ้ยืดหยุ่นเนี่ย เวลาเปลี่ยนเล็บบางไหม
บางเหมือนกันค่ะ
บางทุกอันบางหมด
มาคุยกันถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้จากการทำเล็บต่อเล็บหรือเจล นั่นก็คือเล็บ
เป็นเชื้อรานั่นเองค่ะ
ปัญหาโรคเกี่ยวกับเล็บเนี่ยหลายคนมองข้ามเพราะว่ารู้สึกว่าเล็บมันเป็นสิ่งที่เหมือนมันเป็นของตายอะมึงเข้าใจปะแล้วคนก็จะไม่ค่อยดูแลหลายๆคนจะไม่ได้มานั่งแบบคุยทาครีมให้เล็บทา
เออจริง
hand gel ให้มือนึกออกไหมมึง
มึงทาครีมที่มือปะ
ไม่ค่อยกูขี้เกียจ
ไม่ค่อยอ่ะสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่ยิปคือพี่ยิปเป็นเชื้อราตอนทำเล็บมันเกิด
เหมือนกัน
ใช่ครับเกิดจากการต่อเล็บเนี่ยแหละ
อะไรขึ้น
ตอนนั้นก็คือไปต่ออะคริลิก ข้อดีเรารู้สึกเลยว่ามือเราอะเรียวสวยขึ้น
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยจะถอดเพื่อพักเล็บ รู้สึกต้องมีการพักเล็บบ้าง มันจะไปต่อต่อไปเรื่อยๆ
อียิปต์เนี่ยจะมี logic อะไรประมาณเนี้ย เอาออกเอาเข้า
สมมุติมึงจะต่อขนตาแบบไม่พักเลย ขนตาต้องบางแน่ๆเลย เพราะฉะนั้นต่อเล็บไม่พักเลย เล็บต้องบางมากๆแน่เลย งั้นเดี๋ยวพักเขาสักเดือนหนึ่งดีกว่า ก็เลยไปถอด รีมูฟไปรีมูฟมา คุณยิปคะ เล็บคุณยิปลากินค่ะ ราแดก
ลักษณะมันเป็นยังไงพี่ยิป
มันเป็นสีคล้ำๆเขียวม่วง แล้วเหมือนจะเป็นหลุมนิด
ข้างใต้
คันไหม
ๆข้างในไม่รู้สึกคันไม่อะไรเลย แต่ทีเนี้ยเขาก็จะบอกว่าราบนเล็บอะก็จะมีหลายแบบอีกนะที่มึงอันตรายละต้องหยอดยา
อืม
แล้วสามารถไปติดใน
อืม
หนึ่ง
ร้านทำเล็บได้อะกับแบบที่ไม่เป็นอะไรของกูคือแบบที่ไม่เป็นอะไร ทีเนี้ยเขาก็บอกว่ามันเกิดจากเวลาที่ต่ออะคริลิก แล้วช่วงที่มันยาวอะตรงเนี้ยมันยาวออกมามันจะเปิด
เปิด มันมีช่องที่น้ำเข้าไปได้เอางี้แหละเออ
เปิด อืมเพราะฉะนั้นน้ำมันก็จะเข้าไปขัง
เออ
เขาก็เลยถามว่าคุณยิปเป็นคนทำอาหารบ่อยหรือเปล่าคะ แน่นอนตอบเลยว่าไม่
ไม่
เออหรือแบบเป็นคนเหมือนกิจกรรมอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำที่น้ำมันจะเข้าไปได้บ่อยๆไหมใช่
ค่ะ
ก็คือเป็นคนชอบว่ายน้ำแช่อ่างใน้น้ำชอบมากก็เลย
แช่นำ โทรไปบางทีก็แช่น้ำอยู่
ก็คือเป็นราร่า
เราเคยเจอคนที่เป็นหนักๆถอดออกมาแล้วเล็บเป็นดำแล้วจะกินเนื้อแล้วจนเขาต้องหยุดแล้วหาหมอจริงจังเพื่อรักษาราเลย
วิธีมีลาแล้วทำให้หายคืออะไรคะ
เคสไม่อันตรายของเราอ่ะก็คือต้องหยุดหยุดทุกสิ่งก็คือเป็นเล็บโป๊ๆไปเลยนะคะ ก็คือไม่ควรทำเจล ไม่ควรทาอะไรเลย คืออย่าให้เคลือบอะไรทั้งสิ้นทำให้หน้าเล็บอ่ะมันได้รับกับอากาศ
มันแห้งถ้าเกิดว่าเป็นราแบบหนักๆจริงๆก็แนะนำให้หาหมอดีกว่าเพราะบางทีมันกินที่เนื้อได้อ่ะราคาราคาในการทำเล็บต่อครั้งพวกอะคริลิกเจลขั้น
อืม ไหมคะ อุ้ย กูเคยมีเล็บนี้เอาให้ดูเดี๋ยว insert ก็ทำสี่พันแปด
ฮะ
เพราะว่ามันยิ่งใหญ่
อ๋อแต่มันมี art มันมีติดโน่นติดน
เราก็แล้วแต่เออใช่เขาคิดเรื่องเนี้ยมันแล้วแต่ร้านเลย
ี่ เขาก็จะถามเนาะว่าเป็นทาสีเรียบๆหรือว่ามีตัว art ด้วยค่ะ
อืม
art ก็คือจะเป็นแบบที่เนะชอบก็คือ paint
อาร์ตก็วาดติดอุปกรณ์หรือเปล่าก็คิดแยก
เออ สี่พันถ้าเดินเข้าร้านทำเล็บถ้าทำเล็บจริงๆอะนะถ้ามันไม่ได้เป็นการสปามือมันก็จะต้องเป็นหลักพันอยู่แล้วแหละโดยมากก็คือเฉียดเฉียดพันแล้วแต่ร้านละกันแต่ถ้าแนะนำเลยคือทำร้านที่ดีหน่อยเพราะเล็บมันเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามบางคนทำข้างทางมันหนักอย่างที่บอกมันอาจจะน้ำเข้าได้กูถามถามนี้กูชอบมากกูอยากรู้มึงมีความชอบในการทำเล็บรูปแบบไหนอย่างเช่นของกูเนี่ยกูเป็นคนทนไม่ได้กับการที่ถ้าอันเนี้ยมาเป็นมือกู
อะไร มึงชอบเรียบใช่ไหม
กูชอบเรียบแล้วต้องเป็นเรียบสีที่ไม่
สี feel ไหน
glitter หรือสมมตินิ้วนางทาคนละสีกูไม่ได้เลย
ครับ ไม่ได้ต้องสิบคือสิบ
สิบคือสิบเป๊ะสมมุติถ้าเป็นสีน้ำตาลอ่อนไม่ได้อีกสีโอวัลตินไม่ได้
ทำไมโอวัลตินผิดอะไร
มันคือครึ่งกลางๆ
มันครึ่งครึ่งกลางๆน้ำตาลก็น้ำตาลแดงก็คือต้องแดง
มันจะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาล อ่ะ
red wine แต่คือจะมาแดงแล้วเล็บไม่ได้ถ้าเป็นอันนี้อยู่ที่ตัวกูนะโอ้โหทรมานจิตทรมานใจ
แบบ อันนี้เรียกว่าอะไรดีน
เออ
อันนี้ก็คือทุกสีห้าเหมือนกันหมดจะเครียดจะทรมาน
ะ
อ่ะของมึงอะยิบ
ใจ
ของกูกูรู้สึกว่ากูเป็นคนตรงกลางระหว่างมึงกับมึงเพราะว่า
อ่าใช่ใช่มันมีความสนุกนะยิปอะ
อ่าใช่กูแอบมีความสนุกคือกูยังเป็นคนชอบสีเรียบจริงแต่จะมีความชอบ
ตลอด
glitter มึงจะเห็นกูทา glitter แต่ก็จะไม่ใช่ glitter สิบนิ้วบางทีกูก็เรียบหมดค่ะยกเว้นนิ้วนี้เป็น glitter บางทีก็จะเหมือนอันนี้ขอชี
อ่า
glitter นาง glitter อันนี้เป็น glitter ที่นิ้วโป้งแล้วก็นิ้วก้อยคือสลับเป็นแบบ
บางทีมึงมีชอบไล่ Pantone ด้วย
random อ่ะ
ห้าเล็บเขียวแต่เขียวคนละเฉด
ใช่อย่างสมมติกูเป็นคนชอบ earth tone ก็จะเป็นน้ำตาล
อืม
dark chocolate แล้วก็มาลาเต้ออกมาเป็นนูดเป็นคาราเมลแล้วก็ขาววานิลาคือเป็น
โอ้โห
อืมใช่
อ่าอะไรอย่างนี
กูทำใจไม่ได้เลย
้
ว่าเป็นคนชอบเห็นคนทำอย่างยิบนะสี earth tone แบบนั้นอะสวยแต่พอจะเลือกเข้าเล็บตัวเองจริงๆอะก็มาเป็นสีนีออนห้าสีอย่างเงี้ย
มึงมีที่ที่มึงไปหา reference ของเล็บปะ
Pinterest เขียน Nail art วิธีที่ดีที่สุดคือมีเล็บให้เขาเราสามารถจิ้มได้เอานิ้วของอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็ไอ้นี่เองได้เอาร้านเล็บที่ทำประจำกันดีกว่าไหนๆก็ไม่มีสปอนละมึง
Pinterest
ไม่
ชอบที่ไหน
happening ที่สุด
กูทำ happening แต่ว่าด้วย location ไปแถวนั้นบ่อยไปทองหล่อร้านแต่ละร้านอ่ะก็จะมีสไตล์ไม่เหมือนกันอย่าง
อ่าใช่ใช่ใช่ด้วยลม อ่าใช่
ใช่
happening ที่เราชอบไปกับปายจะเป็นเหมือนก็ทาสีเรียบๆก็จะดูลูกคูณคลาสสิกหน่อยแต่ว่าร้านที่กูพามึงไปเป็นสายติดอุปกรณ์
ใช่เรียบเรียบสวย
ใช่ก็คือ Hug and Kiss ใช่ปะ
อ่ะใช่
feel Hug and Kiss จะเป็นเล็บไม่ต่อ
อ่ะเล็บน่ารัก
ความเจลนูน่ารักน่ารัก
เออน่ารัก
เพชรเพชรอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นกูก็ชอบถ้าหลังๆเนี่ยถ้าเกิดมาสายต่ออะคริลิกแล้วกูรู้สึกว่า paint ได้เหมือนมากอย่างแมวก็เป็นแมวอะก็คือ Nails Candy ซีคอนโอ้โหมึงวาดเป็นวาดและมี common sense สมมุติกูบอกว่ากูอยากได้เป็นตารางแล้วก็แบบมีเชอร์รี่บางคนเขาต้องถามเลยว่าเชอร์รี่ไว้ตรงไหนอะไรไว้ตรงไหน
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเขาไม่ได้ดีไซน์ให
ใช่คือกูรัก้พี่ปาแบบต้องเป็นพี่ปาเท่านั้นคือคิดเองอะเขาแบบ
วาดเองเชอรี่อยู่ตรงนี้น่ารักดีอะไร
ใช่
อ่
อย่างเงี้ยใช่ปะ
แล้วก็สีอันนี้โอเควันนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกับการรวมมิตรเล็บนะคะ
า
ใครมีปัญหาเล็บอันไหนก็คอมเมนต์มา หรือว่าใครมีร้านเล็บอะไรดีๆ
เออหรือว่า
คอมเมนต์มา
ใช่หรือว่าปัจจุบันน่ะเขามีเทคนิคอะไรที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีสำหรับเล็บเผื่อเราอยากจะไปทำบ้างเพราะเราไม่อยากให้เล็บบางอีกแล้ว
ที่มึงทำอยู่ก็คือเดี๋ยวนี้มึงแปะสติกเกอร์
เออใช่เดี๋ยวนี้กูแปะสติกเกอร์มันจะมีสติกเกอร์บางประเภทที่แปะบนเล็บได้เลยที่เพราะกูถ่ายละครทีเนี้ยบางทีที่รู้สึกแบบอยากจะสนุกกูก็จะซื้อสติกเกอร์มาแปะซึ่งเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์บอกก่อนนะแปะปุ๊บ
เออทำยังไง เออ แต่ แต่กูไม่ get มันจะพอดีกับเล็บได้ยังไง
คือกูมีการวัดและตัดข้างๆกูใช่กะเอาแล้วก็เอากรรไกรตัดเล็บตัดให้มันพอดีกับเล็บกูแค่นั้นแล้วพอเวลาวันพรุ่งนี้กูจะถ่ายละครกูก็ลอกออก
กะเอาถูกไหม
งั้นเราขอโทษที่ว่าเล็บเธอสองคนนะ
ไม่เป็นไรเรา
เรารู้สึกกลัวเธอสองคนเสียใจ
สำหรับเราอ่ะมันเป็น
ไม่เสียใจใช่ไหม
มันเป็น defect ดูดูคือเล็บกูเหี้ยมันสัตว์
เราเสียใจ บาย
บ๊ายบาย
เราจะสวยไปทุกอย่างไม่ได้หรอกนะนี้
ใช่เราจะสวยทุกอย่างไม่ได้เพราะ
อ้าว มีนะ กูไง สวยทุกอย่าง
กดให้จมดิน
ไม่ต้องขึ้นมา ไม่ต้องขึ้นมา